ไง สวัสดีพวกนาย พวกนายคงรู้จักคีย์ลัดในคอมพิวเตอร์กันอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอน ฉันเดาว่าใครๆก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้การทำงานนั้นสะดวกและรวดเร็วขึ้นยังไงล่ะ แต่ว่ามันก็มีคีย์ลัดบางคีย์ที่พวกนายอาจจะหลงลืมและมองข้ามมันไปเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาพวกนายไปดู คีย์ลัดที่ 1 Ctrl Y Ctrl Y เป็นคีย์ลัดที่ตรงข้ามกับ Ctrl Z โดยการกด Ctrl Y จะเป็นการย้อนไปข้างหน้าแทน เพราะงั้นถ้าใครกด Ctrl Z โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็ลองไปกด Ctrl Y กันดูนะ คีย์ลัดที่ 2 Windows บวก Pause Break Windows Pause Break เป็นปุ่มที่เอาไว้โชว์ข้อมูลของอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล RAM Windows และข้อมูลอื่นๆ คีย์ลัดที่ 3 Alternate บวก Print Screen Alternate Print Screen เป็นการแคปภาพหน้าจอในหน้าต่างที่เราเลือกไว้ ซึ่งแตกต่างจากการกด Print Screen เพียงอย่างเดียว คีย์ลัดที่ 4 Windows บวก E Windows E นั้นจะเป็นการเปิด Windows Explorer ขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องใช้เมาส์ไปคลิกที่ไอคอน คีย์ลัดที่ 5 Ctrl บวก Shift บวก N Ctrl Shift N นั้นจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ คีย์ลัดที่ 6 Windows บวก Tab Windows Tab นั้นจะใช้สลับหน้า Windows ไปอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจาก Alternate Tab ที่เป็นการสลับหน้าต่างที่เราเปิดไว้เพียงอย่างเดียว และนี่ก็คือคีย์ลัดทั้ง 6 คีย์บน Windows ที่พวกนายอาจจะลืมมันไป แต่มันก็ยังเป็นคีย์ลัดที่ยังให้ประโยชน์แก่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์มาจนถึงทุกวันนี้ และเราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกนายนะ